นะคะ ก็มอบ
ค่ะ ขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
มอบให้เจนาเลยค่ะนะคะ
จ้า
ก็จะได้ใส่เสื้อสีสหายนะ เสื้อผู้มอบโอกาสแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไป
ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดี เดี๋ยวจะไปใส่เสื้อก่อนนะ
ไปให้ให้เจ๊เขาไปใส่เสื้อก่อนเนาะแล้วเข้าเราค่อยไปบ้านเจ๊ส้มโอกันเนาะเจ๊ส้มโอคงจะดีใจเนาะเจ๊เนาะ
อืม
อย่าถอดตรงนี้นะ
ถอดตรงไหนล่ะ
ยิ้มใหญ่เลยพี่น้องเขาได้เสื้อ นี่พ่อหลิวก็ดีใจนะคะนี่ถ่ายคลิปให้เมียด้วยเนี่ยพี่น้องเอ้ย นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับผีเสื้อกันเด้อ
ไปไป มาก็เพื่อผู้มอบโอกาสนะคะให้โอกาสทุกคนนะที่ยังไม่มีโอกาสนะ เดี๋ยวเราก็จะไปส่งเสื้อให้เจ๊ส้มโอกันนะคะ เจนาก็สุดแสนจะดีใจนะพี่น้องนะเสื้อแบบนี้นะมันไม่ได้แพงที่เสื้อนะ
พอดีเลย
มันแพงที่โลโก้นะคะโลโก้ของเรานี่แพงนะคะใส่แล้วเท่ใส่แล้วสวยใส่แล้วมี
ค่ะขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ใจดี
โอ้
ใส่แล้วสวยไหม
พอดีเลยเนาะไซส์ L นะคะ
พอดี
สวยมาก
จ้า
นี่มีเสื้อเหมือนกันใส่ไปไหนมาไหนถ้าเราได้ไปด้วยกันเราก็จะใส่เสื้อเป็นทีมเนาะ
จ้าขอบคุณค่ะสวย
มันก็จะสวย นี่เจนาบอก
สวยกับเธอใส่ก็แล้วกัน
เนาะ อ่ะให้ให้พร เอฟ ซี หน่อย
ให้พร ขอบคุณค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่มอบเสื้อให้เจนา ผู้มอบโอกาสใช่ไหม
ค่ะ
จ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอ้เพิ่นใส่แล้วเพิ่นก็ยิ้มนะพี่น้องนะ <laughs> ดูดูสามีพ่อหลิวพ่อหลิวได้พ่อหลิวก็ยิ้มนะเมียใส่เสื้อสวย
ค่ะขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ
อืม
คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ก็จบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้า
เดี๋ยวเราไปเอาคลิปใหม่ที่บ้าน